สวัสดีค่ะ เราจากร้านโคตรตุ๊กตานะคะ วันนี้จะมาแนะนำตุ๊กตาหมาไซบีเรียนขนนุ่มนะคะ มีทั้งหมด2ไซส์นะคะ ไซส์แรกเป็นไซส์30นิ้วนะคะ ด้านหน้านะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะ จะเป็นโบนะคะ วิธีการวัดไซส์ของตุ๊กตานะคะ วัดจากจมูกนะคะ ไปถึงด้านหลังนะคะ จากตรงนี้นะคะ ถึงด้านหลังนะคะ อยู่ที่ประมาณ 30 นิ้วนะคะ ตัวต่อไปนะคะ จะเป็นไซส์ 40 นิ้วค่ะ ด้านหน้านะคะ ด้านข้างค่ะ และด้านหลังนะคะ วัดเหมือนกันค่ะ วัดจากจมูกไปถึงด้านหลังนะคะ เนี่ยค่ะ อยู่ 40 นิ้วนะคะ